สวัสดีครับลูกเพจครับเข้ากันมาแล้วยังครับ ได้ยินเสียงไหมครับลูกเพจครับ สวัสดีครับ7ท่านเข้ามาแล้ว นะครับ ผมลุงอู๊ดเพจอีจันนะครับตอนนี้นะครับ แปะเลยหมดแล้วหมดแล้ว นี่นะครับโรงครัวลุงอู๊ดเพจอีจันนะครับ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนหยกฟ้า นะครับ ผลิตข้าวกล่องนะครับเสิร์ฟให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมชาวอำเภอหล่มสักในขณะนี้นะครับวันนี้เราอยู่ที่นี่เป็นวันที่3แล้ว นะครับ เราได้ผลิตข้าวกล่องเสิร์ฟให้กับผู้ประสบภัย ประชาชนผู้ประสบภัยที่อยู่ใน อำเภอหล่มสักนะครับจุดไหนที่ยังไม่ได้รับข้าวกล่องนะครับยัง ขาดข้าวกล่องอยู่สามารถติดต่อผ่านผู้นำชุมชนหรือติดต่อมาได้ทางคอมเมนต์เลยก็ได้นะครับ เราจะนำข้าวกล่องเสิร์ฟให้กับผู้ประสบภัย ในทุกๆวันนะครับ ตั้งแต่เช้ายันมืดทุกวันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นโรงครัวภัยพิบัติมูลนิธิเพชรเกษมลุงอู๊ดเพจอีจันนะครับ นี่นะฮะ ข้าวกล่องร้อนๆนะครับเสิร์ฟให้แก่ผู้ประสบภัยนะครับวันนี้เป็นวันที่3แล้วที่เราอยู่ที่นี่ได้ประกอบอาหารนอกจากเราทำข้าวกล่องแล้วเรายังมีทีมตอบโต้ภัยพิบัติ ที่ เป็นเจ้าที่กู้ภัยทางน้ำที่คอย นำข้าวกล่องไปเสิร์ฟให้กับผู้ประสบภัยที่ยังติดน้ำอยู่ด้านใน นี่เป็นกรรมวิธีในการหุงข้าวนะครับ ทุกคนตื่นตั้งแต่ตอนตี 5นะครับตี 5:30ต้องขึ้นข้าวแล้วนะครับตอนตี 5:30ต้องขึ้นข้าวแล้ว ทุกคนจะรู้หน้าที่ของตัวเองนะครับ แต่ละแผนกแต่ละแผนกนะครับก็จะ รีบเร่งมื้อเช้าเป็นมื้อที่ประชาชนผู้ประสบภัยหิวที่สุดนะครับเราต้องแข่งกับเวลา นี่ตรงนี้ก็จะเป็นการแพ็คนะครับแพ็คข้าว นี่นะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ เตรียมวัตถุดิบนะครับอ้าวเซียโหลได้ เป็นไงน้องแนนนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเตรียมวัตถุดิบนะฮะ นี่การหุงข้าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูการหุงข้าวกันนะครับ นี่นะฮะ นี่คือการหุงข้าวนะครับเขาเรียกว่าหุงข้าวแบบคอนโด นี่เป็นเมนูผัดพริกแกงถั่วฝักยาว นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะฮะพร้อมตักบรรจุกล่อง นะครับ ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยอ๋อจับให้หน่อย นี่นะครับใส่ถั่วฝักยาวลงไปแล้วนะครับ ผู้ประสบภัยเป็นวงกว้างนะครับปีนี้นะครับที่อำเภอหล่มสัก เนื่องจากน้ำมาเยอะกว่าทุกปีเห็นรับแจ้งจากประชาชนว่าในรอบ10 ปีนะครับน้ำเยอะในรอบ10 ปี นะครับ ทุกคนเร่งรีบเพื่อที่จะประทังความหิวเพื่อที่จะ ให้ผู้ประสบภัย จะได้ไม่รอนานนะครับ นี่นะครับ มีทั้งเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ด เป็น อาหารที่เด็กทานได้ด้วยนะครับก็จะเป็นไก่กระเทียม ไข่ต้ม นะครับ เช็ดโต๊ะเลยเช็ดโต๊ะเลย เช็ดโต๊ะเลยครับ นี่หลังจากที่เราแพ็คเสร็จแล้วเราก็จะมารอขึ้นรถอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะส่งเสิร์ฟออกไปข้างนอกนะครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับผม
นายกเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวนะครับท่านมาอำนวยความสะดวกทีมโรงครัวลุงอู๊ดทุกวันเลย ท่านเป็นนายกที่น่ารักมากเลยผู้นำท้องถิ่นที่น่ารักนะฮะ ขอบคุณผบ.ตร.นะครับที่ได้ส่งวัตถุดิบมาให้เมื่อคืนนี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับเพื่อที่ประกอบอาหาร ได้ ให้กับโรงครัวและได้ประกอบอาหารให้กับผู้ประสบภัยนะครับขอบคุณท่านมากๆนะครับ ป้าคำบอกสุดยอดจ้าขอบคุณนะครับป้าคำ นี่นะฮะ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อย่าให้เหี่ยวมากนะเอาแค่กึบๆ ขึ้นข้าวเลยครับขึ้นข้าว นี่นะฮะลูกเพจจะเห็นว่าทุกคนจะไม่มีใครยืนว่างเลยทุกคนจะมีหน้าที่ของตัวเอง หมู่ไหนเสร็จแล้วออกก่อนเลยนะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่ประชาชนหิวมากที่สุด เราเองเรายังหิวเลยเช้าๆเราตื่นมาเราต้องได้ทานอะไรก่อนเนื่องจากช่วงค่ำคืนที่เรานอนร่างกายก็ได้เอาไปเผาผลาญมาแล้วนะฮะเช้ามาเราก็หิวทุกคนก็หิวผู้ประสบภัยก็หิวนะครับ เราทำเสิร์ฟกันทั้งวันเลยนะครับลากยาวเลยตั้งแต่ช่วงเช้าถึงมืดนะครับส่วน แผนกที่จะปล่อยข้าวกล่องออกไปก็จะมีการรับการลงทะเบียนนะครับ เราก็จะเสิร์ฟไปตามที่มาแจ้งนะครับว่าหมู่นี้เท่าไหร่หมู่นี้กี่ร้อยกล่องหมู่นี้กี่ร้อยกล่องตำบลนี้เท่าไหร่ตำบลนั้นเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับลูกเพจอีจันนะฮะขอบคุณมากๆและลุงอู๊ดอีจันก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านขอโอนบุญให้กับลูกเพจทุกท่านเลยนะครับที่ได้ร่วมบุญกันนะฮะ น้ำท่วมเยอะจริงๆปีนี้ที่หล่มสักนะครับ ก็ขอให้น้ำได้ลดลงลดลงลดลงทุกวันเมื่อวานลดไป15 เซนวันนี้ก็คงคิดว่าลดลงอีกนะฮะ ลุงอู๊ดได้เข้าไปสำรวจในตัวตลาดแห้งหมดแล้วนะฮะแต่ที่อยู่ริมน้ำแม่น้ำป่าสักยังท่วมอยู่นะครับบางจุดก็ตอนนี้น้ำไหลลงไปที่ปากดุกปากดุกก็ค่อนข้างที่จะ ท่วมเยอะหน่อยนะฮะเนื่องจากเป็นที่ลุ่มนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศของโรงครัว ตอบโต้ภัยพิบัติเป็นโรงครัวเฉพาะกิจนะครับมีภัยที่ไหน เราจะไปช่วยท่านที่นั่นนะครับ นี่นะฮะ ไป นี่นะฮะ กระบวยไปไหนอะ นี่ก็เป็นอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วนะครับ เป็นไก่ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว ขอกำลังเพิ่มอีก ยกอันนู้นลง นี่นะครับ อ่ะได้ก่อนคาไว้ก่อน นี่เอาอันนี้เข้ามา นี่นะครับ หนึ่งกระทะใหญ่ๆนะครับก็ จะได้300กล่อง ขอทัพพีหน่อย ขอทัพพีหน่อย ตักใส่หมดเลยตักใส่หมดเลย ตักใส่นี่เลย โอเคนะ นะครับนี่ก็บรรจุใส่กล่องเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะปิดกล่องนะฮะเป็นทั้งไก่ กระเทียมแล้วก็ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวไข่ต้มนะครับ ที่นี่เป็นโรงครัวลุงอู๊ดเพจอีจันมูลนิธิเพชรเกษม นะครับ ตั้งอยู่ที่โรงเรียน หยกฟ้านะครับ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนหยกฟ้าประชาชนใกล้เคียงนะครับ อยากจะมีส่วนร่วมในการบริจาคข้าวสารวัตถุดิบเนื้อไก่นะครับ วัตถุดิบต่างๆที่นำมาประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุง ยินดีนะครับสามารถมาบริจาคได้ที่โรงเรียนที่เราตั้งครัวอยู่นะฮะ ข้าวสารก็จำเป็นต้องใช้นะฮะหุงทุกวันนะฮะวันละประมาณ20กระสอบ นี่นะครับ เป็นโรงครัวที่ใหญ่จริงๆแล้วก็ประกอบอาหารได้รวดเร็ว นะครับ เพื่อตอบสนองตอบโจทย์ให้กับผู้ประสบภัยนะครับ ดูด้วยนะตอนเข็นระวังหน่อย นะครับนี่พร้อมเสิร์ฟนะครับ สาธุ บุญด้วย คุณชัชยานุช นะครับ ครับขอบคุณลูกเพจทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจทีมโรงครัวลุงอู๊ดอีจันนะครับเรายังดำเนินการต่อไปจนกว่าน้ำลด เราจะอยู่เคียงข้างประชาชนผู้ประสบภัยทุกๆคน นะครับ ทีมงานมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ ลุงอู๊ดเพจอีจันลูกเพจทุกๆท่าน ข้าวกล่องเรากล่องใหญ่มากนะครับทานอิ่มเลย ปิดกล่องเลยนะครับเสร็จแล้วปิดกล่องเลย ป้าลอยเป็นไงบ้างครับนี่ป้าลอยนะครับนี่ป้าลอย เนี่ยครับตัวจริงเสียงจริงเสียงดังที่สุดในโรงครัวลูกเพจ นี่
ไม่ดังก็ไม่ได้นะคะ
ดูสด ดูสวยงามแต่ดุ <laughs> ที่หล่มสักนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อสามวันก่อนได้เกิดน้ำท่วมหนัก ในขณะนี้น้ำก็ยังไม่ลดนะครับระดับน้ำก็ยังสูงอยู่น้ำลงไปแค่ประมาณ50 เซน นะครับ จากท่วมเป็น2 เมตร ที่ลุ่มต่ำตอนนี้ยังต้องใช้เรืออยู่นะครับ เมื่อวานลุงอู๊ดก็ลงพื้นที่มาก็ยังต้องใช้เรือเอาอาหารไปเสิร์ฟให้ แต่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ขอบคุณลูกเพจทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเดี๋ยวเราจะมี การไลฟ์ให้ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ที่จะต้องนำ ข้าวกล่อง อาหารปรุงสุกไปเสิร์ฟให้ลูกเพจได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณลูกเพจทุกท่านทุกกำลังใจบ้านหนูเองขอบคุณแทนคนหล่มสักด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับบอกญาติๆนะครับ จุดไหนที่ยังไม่ได้รับข้าวกล่องนะครับต้องการข้าวกล่องเพิ่มนะครับอาหารปรุงสุกสำเร็จนะครับก็มาแจ้งได้หรือคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เลยนะฮะเราจะจัดทีมเข้าไปมอบให้ถึงบ้านเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับขอลง Live ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ